เมนู คั่วแม่เป้งแม่เป้งไข่มดแดง
อีแมวอะนะ
คั่วไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ตัวแม่เป้งจะแห้งๆนะครับ
ได้อยู่
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสใน รสชาติ ครับเดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆจนกว่า จะออกแห้งๆนะ ตอนนี้ยัง มีน้ำอยู่นะครับ
คนรวย คนรวยไปเที่ยวคนจนเลยซวย
เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คั่วแม่เป้งเช้านี้ แซ่บๆครับผม ก็ประมาณนี้นะครับให้ แห้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไปปรุงกันเลยครับอร่อยแน่ๆครับผม กับเช้านี้เมนู คั่วแม่เป้งเป้งเป้ง อร่อยอย่าบอกใคร เสร็จเรียบร้อยครับเมนูคั่วแม่เป้งของเรา แซ่บๆเลยครับ นี่ครับเมนูของเรานะครับ นี่เครื่องปรุงครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ใส่พริกไปนิดนึงครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ยำ แม่เป้ง
ไก่ไม่ถือ
มะนาวไม่ต้องใส่นะครับเพราะ มันมีความส้มอยู่แล้วครับ เดี๋ยวชิมดู ต้องใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เติมน้ำปลาลงไป พอ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดู ดูจากหน้าตาแล้ว น่าจะ แซ่บมากๆ เมนูยำแม่เป้ง
ไกลกับมัน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเมนูยำแม่เป้งเช้านี้ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ